สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองไอรีวิวตัวท่อที่ผมใส่นะครับ ใส่กับรถ Z แปดร้อย ครับ มันเป็น เอ่อท่องานของ Firetorch นะครับ ใส่มาก็ ได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วแหละมั้ง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต้นดี ปลายก็ดีครับ เสียงก็ ไม่ดังมากนะฮะ รอบเดินเบามันจะ ไม่ค่อยดังอ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ฮะ อันนี้สติ๊กเกอร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวท่อตัวนี้นะครับ ปลายนะครับ มันเป็นปลายกระป๋อง สี่นิ้วนะครับ เป็นตัวปากกลมนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ นะส่วนตัวไส้เนี่ยน่าจะเป็น สองนิ้วมั้ง ครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงคอตรงนี้นะครับ คอตรงนี้จะเป็นสามนิ้ว นะครับ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ก็จะเป็น สองจุดห้า นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นจุด ในส่วนของ ต่อเป็นสลิปออนนะครับ ไม่ใช่ฟู ครับ ต่อท่อเดิมเนี่ยฮะ นี่ชุดคอท่อเดิม นะฮะ ผม เป็นงานไทเทเนียมครับผม อืม เดี๋ยวให้ดูท่อก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังทีหลังนะครับ ใช้ดีครับ ต้นได้ปลายมาครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆว่าใส่มาแล้วเป็นยังไง เนี่ยนะครับ ท่อ Firetorch สติกเกอร์นี่ไม่เกี่ยวนะครับ สติกเกอร์นี่ผมซื้อมาแปะเอา เจ็ดสิบบาท หาซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไป อืม นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียง เดี๋ยวลองฟังเสียงรอบเดินเบานะครับ ตัดเครื่องอ่ะ นะ นี่รอบเดินเบานะครับซาวก็จะประมาณเนี้ย นะ โอเคผมจะลอง เบิ้ล เห็นไหมฮะ ต้นไม่หายนะครับ คือ เบิ้ลติดมือ เสียงมันจะออกเบสๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าในตัววิดีโอนี้ ถ่ายไปแล้วเสียงมันเป็นยังไงแต่ว่าเสียงที่ผมฟังอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้าง นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลแบบ รอบสักประมาณ ประมาณ สามพันสี่พันรอบนะครับ นี่ฮะอันนี้คือรอบประมาณ สามพันรอบสี่พันรอบ นะ เดี๋ยวลองเบิ้ลแบบ แรงๆ อ่า อันนี้คือรอบสูงครับ เนี่ยครับท่อ Firetorch สวยครับ จะให้ดูไกลๆนะฮะ ใส่กับ Z แปดร้อยครับ ข้างล่างก็เนี่ยประมาณเนี้ย นะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเบิ้ลมากข้างบ้านน่าจะด่าเอา พอประมาณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ